กลับมาพบกับ AutoIQ อีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปชม BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นก้าวต่อไปขององค์การปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าจาก BYD รถที่ผสานดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมไว้ในคันเดียวในฐานะที่เป็นหนึ่งในรถ crossover ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในโลก Atto สาม ได้พิสูจน์แล้วว่า BYD สามารถแข่งขันกับแบรนด์ EV ชั้นนำได้อย่างเต็มภาคภูมิและในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ BYD ยกระดับไปอีกขั้นด้วยระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นซอฟต์แวร์ที่ฉลาดขึ้นและดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นสะดุดตา นี่ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าสำหรับวิ่งในเมืองเท่านั้น แต่มันคือเพื่อนคู่ใจแห่งอนาคตขององค์การขับเคลื่อน ดีไซน์ของ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น BYD พัฒนาภาษาการออกแบบ Dragon Face ให้เฉียบคมขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นและมีบุคลิกที่สปอร์ตยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางเชื่อมเข้ากับกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ดูหรูหราและอากาศพลศาสตร์สูงเส้นสายลำตัวรถโค้งมนไหลลื่นไปจนถึงด้านท้ายที่ติดตั้ง ไฟท้ายแบบเลดผ้าเต็มความกว้างให้ลุคทันสมัยกันชนทรงสปอร์ตมือจับประตูแบบเรียบและล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพในการขับขี่ การออกแบบที่เน้นอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลม ทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้นและมีสมรรถนะที่ดีขึ้น เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกเหมือนได้เห็นอนาคตของห้องโดยสารรถยนต์ไฟฟ้า BYD ออกแบบภายในให้ดูสนุกแต่หรูหรา โดยได้รับแรงบันดาลใจจากอุปกรณ์ฟิตเนส ช่องแอร์ทรงกลมมือจับประตูทรงดัมเบล และช่องเก็บของข้างประตูที่ใช้สายยืดคล้ายสายกีตาร์ทำให้ภายในมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ที่กลางแผงคอนโซลมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วแบบหมุนได้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD สามารถหมุนเปลี่ยนโหมดแนวตั้งแนวนอนได้อย่างราบรื่น ระบบ D-Link เวอร์ชันล่าสุดทำงานรวดเร็วปรับแต่งได้และรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทุกพื้นผิวภายในให้สัมผัสนุ่มและพรีเมียม ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบาะหุ้มหนังเทียมคุณภาพสูงพร้อมแสงไฟ ambient light ที่สร้างบรรยากาศผ่อนคลายพื้นห้องโดยสารแบบเรียบให้พื้นที่ขากว้างขวาง หลังคากระจกพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติ ระบบปรับอากาศอัจฉริยะทำงานได้ดีในทุกฤดูกาล และสำหรับคนรักเสียงเพลงระบบเสียง Dirac แปดลำโพงให้เสียงคมชัดและมีมิติ ใต้พื้นรถคือหัวใจของ BYD แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่อันล้ำสมัยซึ่งถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง ขนาดแบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดถึงประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง Blade แบตเตอรี่มีความหนาแน่นพลังงานสูงและเสถียรภาพทางความร้อนยอดเยี่ยม ทำให้ใช้งานได้ยาวนานและปลอดภัยกว่าลิเธียมไอออนทั่วไป พลังขับเคลื่อนมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้า ให้กำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเพียง เจ็ดจุดสาม วินาทีขับขี่นุ่มนวลเงียบและตอบสนองทันใจระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับ Regenerative Braking ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคง เหมาะทั้งในเมืองและทางไกล การชาร์จทำได้ง่ายและรวดเร็วรองรับ fast charge หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาที ส่วนการชาร์จที่บ้านมีเครื่องชาร์จ AC สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สำหรับการชาร์จข้ามคืน BYD ยังได้พัฒนาซอฟต์แวร์จัดการพลังงานให้ฉลาดขึ้น ควบคุมอุณหภูมิและเพิ่มระยะทางขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ด้านความปลอดภัย Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบช่วยขับอัจฉริยะ BYD Intelligent Driving System เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Traffic Jam Assist และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรุ่นใหม่นี้เพิ่มระบบ Highway Pilot และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างแบตเตอรี่ Blade ยังช่วยเสริมความแข็งแรงของตัวถังรถอีกด้วย เรื่องราคา BYD ตั้งราคาได้อย่างแข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y และ Hyundai Kona Electric รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และรุ่น Long Range ราว สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและคุณภาพที่ได้ บนถนน Atto สาม ให้ความรู้สึกเบาคล่องตัวและนิ่งเสียงเงียบภายในห้องโดยสารช่วยให้ทุกการเดินทางสบายและผ่อนคลาย พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำระบบเบรกไฟฟ้าให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความมั่นใจและหรูหราสมกับ อี วี ระดับพรีเมียม สรุปได้ว่า BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ SUV ไฟฟ้าอีกคันแต่มันคือคำประกาศอย่างกล้าหาญว่ารถ อี วี ราคาจับต้องได้สามารถทั้งสวยทันสมัยและขับสนุกได้พร้อมกันด้วยดีไซน์ล้ำอนาคตภายในที่แปลกใหม่และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่เหนือชั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาดรถไฟฟ้าทั่วโลก หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม AutoIQ กดไลค์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก คุณคิดว่ามันมีศักยภาพพอที่จะล้ม Tesla และ Hyundai ได้หรือไม่